ในระบบ Account Receivable เมนู AR Data Entry และหน้าต่างตั้งลูกหนี้อื่นๆ การบันทึกข้อมูลที่หน้าต่างตั้งลูกหนี้อื่นๆ เพื่อบันทึกรายการขายชื่ออื่นๆ หรือรับรายได้อื่นๆ ที่ไม่เกี่ยวข้องกับรายการขายสินค้า เช่น การรับรายได้จากการขายเศษวัสดุสิ้นเปลืองเป็นต้นค่ะ ที่ต้องการควบคุมในระบบลูกหนี้ด้วยนะคะ ลองมาดูวิธีการบันทึกข้อมูลที่หน้าต่างตั้งลูกหนี้อื่นๆ กันเลยค่ะ วิธีการบันทึกข้อมูลที่หน้าต่างตั้งลูกหนี้อื่นๆ สามารถบันทึกข้อมูลได้ 2 วิธีด้วยกันนะคะ วิธีแรกจะใช้วิธีการอ้างอิงจากใบสั่งขาย ที่ได้มีการคีย์รายละเอียดของใบสั่งขายเอาไว้นะคะ โดยคลิกที่ช่องอ้างถึง SO No ก็ทำการคลิกลูกศรลงมา เพื่อทำการเลือกเอกสารใบสั่งขาย มาบันทึกรายการตั้งลูกหนี้อื่นๆ ค่ะ วิธีที่ 2 นะคะ จะเป็นวิธีการบันทึกข้อมูลเองโดยตรงที่หน้าต่างตั้งลูกหนี้อื่นๆสำหรับกรณีตัวอย่าง จะใช้วิธีการบันทึกข้อมูลโดยตรงที่หน้าต่างตั้งลูกหนี้อื่นๆ ค่ะ โดยเริ่มจากที่ช่องรหัสลูกหนี้นะคะ สามารถคลิกลูกศรลงมา เพื่อทำการเลือกรหัสลูกหนี้ที่ต้องการทำรายการตั้งลูกหนี้อื่นๆ ค่ะ จากนั้นนะคะในส่วนของเลขที่เอกสาร เลขที่ใบกำกับ และเลขที่ส่งของ สามารถคลิกที่รูปคนวิ่งได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะในส่วนของวันที่เอกสาร วันที่ใบกำกับ และวันที่ใบส่งของ ก็ทำการระบุลงไปเองได้เลยนะคะ ซึ่งปกติโปรแกรมจะแสดงวันที่ให้อัตโนมัติ หรือวันที่ตามปฏิทินค่ะ หากต้องการแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลง ก็ทำการแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงข้อมูลได้ หรือจะใช้วิธีการคลิกที่รูปปฏิทิน และทำการเลือกวันที่ก็ได้เช่นกันค่ะ ต่อมานะคะในส่วนของ Customer PO เป็นการระบุรายละเอียดอ้างอิงของเลขที่ PO ของลูกค้านะคะ กรณีที่ลูกค้ามีใบ PO เข้ามานะคะ ก็สามารถระบุรายละเอียดของใบ PO ได้นะคะ หากไม่ต้องทำการระบุก็ได้เช่นกันค่ะ Customer PO Date ก็ทำการระบุของวันที่ใบ PO ลงไปนะคะ จากนั้นในส่วนของเครดิตวัน โปรแกรมจะแสดงวันเครดิตให้อัตโนมัติ ตามที่ได้มีการกำหนดเอาไว้ที่การกำหนดรหัสลูกหนี้ในระบบ Enterprise Manager แล้วนะคะ ว่าสำหรับลูกหนี้รายนี้นะคะ ได้ให้เครดิตกับลูกหนี้เอาไว้กี่วันนะคะ ก็จะมีผลถึงวันนัดชำระด้วยนะคะ ตรงนี้ จากนั้นนะคะในส่วนของขนส่งโดย กรณีที่มีการขนส่งให้กับลูกค้านะคะ ก็สามารถเลือกได้ว่าต้องการขนส่งให้กับลูกค้าด้วยวิธีไหนนะคะ หากไม่มีการขนส่งก็ไม่ต้องทำการระบุนะคะ ต่อมาในส่วนของพนักงานขาย สามารถเลือกรหัสพนักงานขายได้เลยโดยตรงนะคะ โดยทำการคลิกลูกศรลงมา และทำการเลือกรหัสพนักงานขายค่ะ จากนั้นนะคะในส่วนของรหัสรายได้ ให้ทำการระบุรหัสรายได้นะคะ ซึ่งในส่วนของรหัสรายได้นี้นะคะ จะมีการกำหนดเอาไว้แล้วที่ค่าเริ่มต้นในระบบ Enterprise Manager เมนู General Setup และที่หน้าต่างกำหนดรหัสรายได้ค่ะ จากนั้นเมื่อต้องการตั้งลูกหนี้อื่นๆ ก็สามารถเลือกรหัสรายได้ขึ้นมานะคะ โดยคลิกลูกศรลงมา และทำการเลือกได้เลยนะคะ ว่าต้องการที่จะบันทึกรายได้จากการขายอะไรบ้างนะคะ ก็ทำการเลือกได้เลยค่ะ จากนั้นโปรแกรมจะแสดงชื่อรายได้ขึ้นมาให้ค่ะ หากมีคำอธิบายรายการเพิ่มเติม หรือคำอธิบายรายตัวนะคะ ก็สามารถระบุลงไปได้ที่ช่องคำอธิบายรายการค่ะ จากนั้นนะคะรหัสจ็อบกรณีที่มีการระบุรายได้แยกตามแต่ละจ็อบนะคะ ก็สามารถระบุลงไปได้เลยนะคะ และหลังจากนั้นก็ทำการระบุจำนวนเงินลงไปได้เลยค่ะ หลังจากนั้นโปรแกรมก็จะแสดงยอดรวมให้อัตโนมัติค่ะ และยังมีในส่วนของส่วนลดท้ายบิลด้วยนะคะ หากมีการให้ส่วนลดท้ายบิลกับลูกค้านะคะ ก็ระบุส่วนลดลงไปได้เลยนะคะ หรือหากมีตัดเงินมัดจำนะคะ ก็สามารถระบุข้อมูลลงไป โดยจะต้องทำการระบุที่แท็บ Deposit นะคะ โปรแกรมก็จะโชว์ให้ที่ช่องเงินมัดจำค่ะ และหลังจากนั้นนะคะมาดูในส่วนของฐานภาษี โปรแกรมจะคำนวณจากยอดรวมทั้งสิ้นนะคะ หลังจากที่หักส่วนลดหักเงินมัดจำแล้วนะคะ มาโชว์เป็นฐานภาษีให้ และจะคำนวณอัตราเปอร์เซ็นต์ของภาษี แสดงออกมาเป็นยอดภาษี และยอดรวมทั้งสิ้นให้อัตโนมัติค่ะ จากนั้นนะคะมาดูในส่วนของแท็บ More ค่ะแท็บ More ก็จะแสดงรายละเอียดต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรหัสกลุ่มภาษีนะคะ ซึ่งในส่วนของรหัสกลุ่มภาษี โปรแกรมจะแสดงให้อัตโนมัติตามที่ได้มีการกำหนดเอาไว้ในระบบ Enterprise Manager แล้วนะคะ ว่าใช้รหัสกลุ่มภาษีในการขายเป็นรหัสกลุ่มไหนนะคะ หากต้องการแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงสามารถเลือกได้ โดยการคลิกที่ลูกศรนะคะจากนั้นก็จะลิงก์เข้าสู่หน้าต่างรหัสกลุ่มภาษี ก็ทำการเลือกได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาษีขายแยกนอก ภาษีขายรวมใน หรือจะเป็นกรณีที่ยกเว้นภาษี ก็ทำการเลือกหรือแก้ไขเปลี่ยนแปลงตรงนี้ได้เช่นกันค่ะ จากนั้นนะคะในส่วนของรหัสแผนก รหัสจ็อบ รหัสเขตการขาย กรณีที่ต้องการเรียกดูรายงานแยกตามแผนก แยกตามจ็อบ และแยกตามเขตการขาย ก็ทำการระบุรายละเอียดลงไปได้เลยค่ะ ในส่วนนี้ก็จะมีผลกับการเรียกดูรายงานนะคะ ต่อมานะคะในส่วนของประเภทสินค้า กรณีที่มีการตั้งลูกหนี้อื่นๆในครั้งนี้นะคะ เป็นการตั้งลูกหนี้อื่นๆของประเภทสินค้าหรือประเภทบริการก็ทำการเลือกได้เช่นกันนะคะ ต่อมานะคะในส่วนของรหัสสถานที่ส่งของ กรณีที่มีการส่งของให้กับลูกค้านะคะ ก็สามารถระบุลงไปได้นะคะ ในส่วนของช่องรหัสสถานที่ส่งของ FOB สามารถระบุรายละเอียดการจ่ายชำระเงินได้นะคะ Commission ก็ทำการระบุรายละเอียดของค่าคอมมิชชั่นลงไปนะคะ รหัสลูกหนี้ในส่วนของการระบุรหัสลูกหนี้ตรงนี้นะคะ โปรแกรมจะแสดงให้อัตโนมัติตามแท็บ Detail เมื่อมีการดึงรหัสลูกหนี้ขึ้นมานะคะ จากนั้นนะคะมาดูในส่วนของแท็บ Description ค่ะ ในส่วนของแท็บ Description นี้นะคะ จะเป็นการระบุรายละเอียดเพิ่มเติม หรือหมายเหตุเพิ่มเติมนะคะ ซึ่งก็จะมีผลแสดงในแบบฟอร์มตั้งลูกหนี้อื่นๆนะคะ ก็จะแสดงในแบบฟอร์มในส่วนท้ายฟอร์มในช่องหมายเหตุให้อัตโนมัติค่ะ หากต้องการระบุรายละเอียดเพิ่มเติมก็ทำการระบุลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะมาดูในส่วนของแท็บ Deposit นะคะ หรือแท็บเงินมัดจำค่ะ กรณีที่มีการรับเงินมัดจำของลูกหนี้มาแล้วนะคะ ตอนที่มีการตั้งลูกหนี้อื่นๆ ต้องการตัดเงินมัดจำก่อนที่จะมีการอ้างอิงเอกสารไปทำรายการรับชำระหนี้ ก็สามารถคลิกที่แท็บ Deposit นะคะ จากนั้นก็ทำการเลือกเลขที่ใบมัดจำได้นะคะว่าต้องการตัดเงินมัดจำจากการรับเงินมัดจำใบไหนนะคะ โดยคลิกลูกศรลงมานะคะ และทำการเลือกเอกสารขึ้นมา เพื่อทำการตัดเงินมัดจำได้ค่ะ ต่อมานะคะในส่วนของแถบ VAT นะคะ ในส่วนของแถบ VAT จะเป็นการแสดงรายละเอียดภาษีนะคะ ซึ่งจะมีผลกับการเรียกดูรายงานภาษีค่ะ กรณีที่มีการตั้งลูกหนี้อื่น ๆ และเกิดภาษีเลยทันที โปรแกรมก็จะแสดงรายละเอียดที่แถบ VAT ให้นะคะ ซึ่งในส่วนนี้นะคะ รายงานภาษีก็จะมีผลกับรายการเอกสารตามวันที่ปัจจุบันนะคะ แต่ถ้าหากว่าต้องการให้รายงานภาษีไปแสดงในงวดเดือนอื่น ก็ทำการเลือกที่รูปแว่นขยายหรือกด F11 ค่ะ โดยโปรแกรมก็จะลิงก์เข้าสู่หน้าต่างรายละเอียดภาษีให้อัตโนมัตินะคะ ที่ช่องมีผลต่องวดก็ทำการเลือกได้นะคะ ว่าต้องการให้รายงานภาษีไปแสดงในงวดเดือนไหนค่ะ ยกตัวอย่างเช่น บันทึกข้อมูลในเดือน 3 แต่ต้องการให้รายงานภาษีไปโชว์ในเดือน 4 นะคะ ก็ทำการเลือกที่ช่องมีผลต่องวดได้นะคะ จากนั้นก็คลิกที่ปุ่ม close เพื่อกลับสู่หน้าต่างเดิมนะคะ ต่อมานะคะมาดูในส่วนของแท็บ GL แท็บ GL นี้นะคะจะเป็นแท็บในการบันทึกบัญชี และ posting บัญชีไปยังบัญชีแยกประเภทนะคะ หากต้องการตรวจสอบการลงบันทึกบัญชีก่อนเซฟข้อมูล ก็คลิกที่แท็บ GL และตรวจสอบโดยการคลิกที่ลูกศรสีเขียวค่ะ โปรแกรมก็จะแสดงรายละเอียดการลงบันทึกบัญชีเดบิตเครดิตต่างๆ ให้นะคะ หากต้องการแก้ไขการลงบันทึกบัญชี ก็สามารถติ๊กเครื่องหมายถูกที่ช่องแก้ไข GL ได้ค่ะ จากนั้นก็ทำการแก้ไขรายละเอียดของรหัสกลุ่มภาษีนะคะ หรือรหัสบัญชีต่างๆ จากนั้นก็ทำการแก้ไขรหัสบัญชีต่างๆ ได้ค่ะ หรือจะเป็นการระบุรายละเอียดของแผนก รายละเอียดของจ็อบได้นะคะ เพื่อเรียกดูรายงานแยกตามแผนกแยกตามจ็อบของแต่ละรหัสบัญชีค่ะ กรณีที่ไม่ต้องการตรวจสอบการลงบันทึกบัญชี GL นะคะ หากบันทึกข้อมูลเสร็จแล้วสามารถเซฟข้อมูลได้เลย ตรงนี้โปรแกรมก็จะ posting บัญชีเดบิตเครดิตให้อัตโนมัติเช่นกันนะคะ เมื่อทำการตรวจสอบการลงบันทึกบัญชีหรือการคีย์ข้อมูลต่างๆ ในส่วนของตั้งลูกหนี้อื่นๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นก็สามารถคลิกที่ปุ่ม Save เพื่อบันทึกข้อมูลตั้งลูกหนี้อื่นๆ ได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะโปรแกรมก็จะแสดงแบบฟอร์มตั้งลูกหนี้อื่นๆ ขึ้นมาให้นะคะ ในส่วนของตั้งลูกหนี้อื่นๆ นี้นะคะ แบบฟอร์มยังสามารถดีไซน์แก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงได้นะคะ หากไม่ต้องการใช้ชื่อหัวฟอร์มเป็นใบตั้งลูกหนี้อื่นๆ ก็สามารถระบุรายละเอียดเป็นใบแจ้งหนี้หรือแบบฟอร์มอื่นๆ ได้เลยนะคะ หลังจากที่ทำการดีไซน์เสร็จแล้วนะคะ สามารถคลิกที่ปุ่ม Exit เพื่อออกจากโหมดดีไซน์ก่อนที่จะสั่งปริ้นแบบฟอร์มนะคะหลังจากที่ Exit ออกมาแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็สามารถสั่งพิมพ์แบบฟอร์มได้ โดยคลิกที่รูปปริ้นนะคะ ก็สามารถสั่งพิมพ์ฟอร์มได้เลยตามปกติ หรือหากต้องการสั่งปริ้นแบบฟอร์มเป็น PDF ไฟล์ก็สามารถเลือกได้เช่นกันนะคะ ก็นี่จะเป็นตัวอย่างของแบบฟอร์มตั้งลูกหนี้อื่นๆ ค่ะ นอกจากนี้นะคะในส่วนของตั้งลูกหนี้อื่นๆ ก็สามารถสั่งพิมพ์แบบฟอร์มในรูปของการพิมพ์ voucher ได้เช่นกันนะคะ โดยทำการเลือกฟอร์ม voucher เพื่อสั่งพิมพ์ voucher ค่ะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างของแบบฟอร์ม voucher นะคะ ใบสำคัญรับนั่นเองค่ะ สำหรับหน้าต่างตั้งลูกหนี้อื่นๆนะคะ ก็คือจะมีรายละเอียดคร่าวๆดังนี้นะคะ และนี่คือการบันทึกข้อมูลตัวอย่างในระบบ Account Receivable เมนู AR Data Entry และที่หน้าต่างตั้งลูกหนี้อื่นๆค่ะ